สวัสดีครับ มาพบกับพระรอดลำพูนนะครับองค์นี้ เรียกว่า สภาพสมบูรณ์ สวยคลาสสิก เป็นพระ ที่ เรียกว่าหนึ่งในเบญจภาคี ฟอร์มสวยงาม เนื้อดิน เรียกว่าอายุถึงยุคนะครับ เป็นพระแท้ที่ดูง่าย ครับ ดูด้านข้างองค์พระกันครับ นิ้วมือ เรียกว่าตรง สังกติหรือหน้าตานี้ ครับด้านหลังก็จะเป็น แบบ เป็นรอยนิ้วมือของคนโบราณนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิปนี้ สวัสดีครับ